ครับเพื่อนๆ ตอนนี้กบอยู่ที่เซ็นทรัลแอร์พอร์ตนะครับ วันนี้เป็นวันวางขายวันแรกของ iPhone 15 Series ทุกรุ่นเลยนะครับ เมื่อกี้กบก็ได้เดินผ่านช็อปหลายๆช็อปนะครับในเซ็นทรัลแอร์พอร์ตนะครับ ก็คนเยอะมาก เราดูรุ่นธรรมดานะครับ 15 ธรรมดาหน้าจอ 6.1 เหมือนเดิมนะครับ แต่คราวนี้มี Dynamic Island แล้วนะครับ แล้วก็หน้าจอ refresh rate ยัง 60 Hz เหมือนเดิม แต่สิ่งที่เปลี่ยนนะครับคือข้างหลังนะครับ เป็นแบบด้านนะครับ แบบด้าน ขอบเครื่องก็ด้านนะครับ แล้วก็ความโค้งมนของขอบเนี่ย มุมเนี่ยมันจะมนกว่ารุ่น 14 นะครับ แล้วก็ 15 พัทนี่สีดำ ก็เหมือนกันฮะ ขอบด้านนะครับ ขอบเครื่องมันดูโค้งมนกว่าเดิม 15 Pro มากับวัสดุกรอบเครื่องแบบไทเทเนียมนะครับ สีที่กบจับอยู่คือ Titanium Blue นะครับ สีน้ำเงิน ถ้ากบดูไม่ผิดนะ ถ้าผิดก็ขออภัยด้วย นะครับ นะครับ แล้วก็ 15 Pro Max นี่ครับ อันนี้เป็นสีที่กบจับอยู่เป็นสี Titanium Natural นะครับ สิ่งที่เปลี่ยนไปใน 15 Pro Max นอกจากกรอบเครื่องเป็นไทเทเนียมนะครับ เป็นไทเทเนียมเกรด 5 นะครับ แบบเดียวกันกับที่อยู่บนยานสำรวจดาวอังคารนะครับ จากที่ Apple เคลมไว้ สิ่งที่เปลี่ยนไปคือปุ่มปิดเสียงเปิดสั่นนะครับ ปุ่ม Silent นะครับ ถูกเปลี่ยนไปเป็นปุ่ม Action Button แล้ว นี่ ไม่รู้เห็นไหมนี่ไม่รู้เห็นไหมนะ ต้องกดค้างเนี่ยเป็นสั่นเป็นเปิดเสียงปกตินะครับ น้ำหนักเครื่องเบาลงมากนะครับ แล้วก็ทุกรุ่นมาพร้อมกับ USB-C แล้วนะครับ 15 และ 15 Plus เป็น USB-C 2.0 นะครับ แล้วก็ 15 Pro และ 15 Pro Max เป็น USB-C 3.2 กับ USB 3 มาแล้วนะจ๊ะ เนี่ยเครื่อง มันเบากว่า 14 Pro Max ของกบมาก เดี๋ยวกบเอา นี่ครับ 14 Pro Max ของกบ หนักกว่า รวมเคสไปแล้ว อันนี้เบากว่าพอสมควรเลย ถ้าเทียบ แล้วดูเหมือนแบบ เครื่องมันจะดูกระชับกว่านะครับ ครับเพื่อนๆ หลังจากที่เราได้ไปดู แล้วก็สัมผัส iPhone 15 ไม่ว่าจะเป็นรุ่นธรรมดาหรือรุ่น Pro ความรู้สึกแรกที่ได้สัมผัส รู้สึกว่าเราซื้อ 14 Pro Max ไปทำไม ก็มีความรู้สึกว่า ตัว 15 ก็ จับแล้วมันดูแบบ มันดูหรูดูแพง แล้วก็มันจับแล้วมันไม่บาด เหมือนมีคน เคย บ่นๆกันนะครับว่าตอน 14 ซีรีส์นี่ก็จับแล้วมันแบบขอบมันดูคมๆนะครับ และอย่างที่กบบอกไปก็ ขอบของ 15 ทุกรุ่นเลยไม่ว่าจะรุ่นโปรหรือรุ่นธรรมดาเนี่ย ขอบมันจะมีความมน มีความโค้ง แล้วก็ผิวสัมผัสโดยเฉพาะรุ่นโปรกับ Pro Max เนี่ย มันมีความ luxury มาก และสีก็สวยมากนะครับ ก็ถ้าใครสนใจอยากจับจองนะครับ ก็ไปได้ที่ Studio 7 นะครับ หรือว่า iStudio หรือถ้าเป็นที่กรุงเทพก็จะมี Apple Store ทั้ง 2 สาขาเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไอคอนสยามกับ Central World เครือข่ายมือถือต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น True AIS หรือว่า dtac นะครับ จะบอกอีกอย่างหนึ่งว่ารุ่น Pro กับ Pro Max นี่ของหายากมาก หมายถึงว่าสินค้าล็อตแรก ๆ มันยังไม่ถูกจัดส่งนะครับ ของหมดเร็วด้วย วันนี้เจ้าชายกบได้มา วันแรกของการวางขายของ iPhone 15 ซีรีส์แล้วนะครับ ต่อไปจะไปทำอะไร นะครับ ก็ฝากติดตามกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่องไทยแท้ Records ด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ บ๊ายบาย